ก็ปุ้ยก็จะมาบอกอีกรอบว่าปุ้ยไม่ได้ศัลยกรรมนะคะแบบ มีน้องมาถามเยอะแบบ พี่ปุ้ยไปทำศัลยกรรมมาหรือเปล่าทำไมแบบจมูกโด่ง หน้าเนียน พี่ไม่ได้ไปทำศัลยกรรมค่ะแบบ ให้ดูแบบใกล้ๆเลยแบบ จมูกนี่ไม่มีนะ ดูดิ เนี่ย ไม่มีจมูกเลยนี่นี่นี่ด้วยดูใกล้ๆเลยนี่ไม่มี หน้านี่ก็ไม่ได้เรียวค่ะ นี่ เห็นปะ ปะ เห็นปะ ไม่ได้เรียวเลย ไม่ได้ไปทำมาจริงๆ ก็ ทั้งทวีตทั้งเฟซแบบ ทักมาแบบ ก็ตกใจเนาะแบบ ไม่พี่ไม่ได้ไปทำนะน้อง <laughs> พี่ได้มาแค่เนี้ยบุญมากเลยทุกวันนี้ยัง เอาจริงๆนะ เอาที่ไม้ หนีบ ผ้าญี่ปุ่นอะหนีบดังจมูก <laughs> หนีให้มันขึ้นไม่งั้นก็บีบอย่างเงี้ยอยากมีเหมือนกันแต่หมาม่าไม่ให้ทำเดี๋ยวหมาม่าถีบออกบ้าน หมาม่าบอกรับไม่ได้ลูกทำศัลยกรรม ทุกคนคงรู้นะ ว่าปุ้ยไม่ได้ไปทำศัลยกรรมนะคะแบบ ดูดิจริงๆเนาะ ก็ คงหายข้องใจกันแล้วนะ บ๊ายบาย